สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมก็มีของเล่นสนุกๆมานำเสนอนะคะ นั่นก็คือที่เป่างวงช้างค่ะ แบบนี้เลยที่สามารถยืดหดได้นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะทำให้ดูนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ และวิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลย
นี่ค่ะขั้นตอนแรกเราก็เตรียมกระดาษ เอ สี่ สีมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ทำการพับเป็นมุมสามเหลี่ยมลงมาแบบนี้เลย คุณผู้ชมเลือกสีได้ตามใจชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการตัดส่วนที่เกินตรงนี้ออกไปเลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะทำการพับส่วนมุมด้านล่างตรงนี้นะคะ พับขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ กะระยะให้สวยงามเลยนะคะ นี่ค่ะ พับขึ้นมาประมาณนี้เลย เสร็จแล้วเราก็จะทำการพับส่วนนี้เข้าไปด้านในเลยนะคะ ตามรอยที่เรารีดไว้ได้เลย อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันเลยนะคะ เราจะพับเข้าไปด้านในค่ะ นี่นะคะ แบบนี้เลย แล้วขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะทำการตัดด้านบนตรงนี้นะคะ กะระยะให้อยู่ตรงกลางค่ะ นี่นะคะ เราจะตัดเว้าเข้าไปเล็กน้อยประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เราก็จะเป็นช่องสำหรับใส่หลอดนะคะ นี่ค่ะก็จะตัดกว้างประมาณนี้ก็พอนะคะ เพื่อที่จะใส่หลอดเข้าไปค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะทำการใส่งวงช้างเข้าไปค่ะ ความยาวตามกระดาษ เอ สี่ เลยนะคะ ส่วนความกว้างตัวนี้เราจะตัดกว้างอยู่ที่ ห้า เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ แต่ก่อนอื่นเราก็ทำการติดกาวสองหน้าเข้าไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้พี่อ้อมก็จะเลือกใช้เป็นกาวสองหน้าค่ะ นี่ค่ะ เราก็ทำการแกะกระดาษด้านบนออกไปเลย เสร็จแล้วเราก็ติดเข้าไปด้านในเลยนะคะ นี่ค่ะ กะระยะให้อยู่ตรงกลางค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะใส่หลอดใส่เข้าไปตรงกลางนะคะ ก่อนอื่นเราก็ติดกาวสองหน้าเข้าไปก่อนค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้เราจะดึงกระดาษกาวออกมายาวนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะติดเป็นเส้นตรงลงมาแบบนี้เลย นี่ค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็นำหลอดที่เตรียมไว้นะคะ ใส่เข้าไปในช่องแบบนี้เลย ซึ่งส่วนปลายของหลอดนะคะ เราก็ดันลงมาให้ถึงขอบกระดาษตรงที่เราพับไว้พอดีเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำการติดให้แน่นเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้กาวสองหน้านะคะ ติดด้านข้างหลอดอีกทีนึงนะคะแบบนี้เลย ตัวนี้ก็จะช่วยติดกระดาษทั้งสองชิ้นให้ติดกันนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ทำการลูบกระดาษด้านบนลงมาได้เลย ให้ทั้งสองชิ้นนี้ติดกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อมาค่ะ เราจะพลิกส่วนนี้นะคะ ลงไปด้านล่างค่ะ นี่นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นด้านหน้าของช้างแล้วนะคะ เราก็ทำการพับส่วนหูลงมาเลยค่ะ นี่นะคะ ให้ได้แบบนี้เลย อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ เราก็กะระยะทั้งสองฝั่งนะคะ ให้มีขนาดเท่ากันค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ทำการรีดได้เลย ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็ทากาวเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะทากาวเข้าไปในช่องตรงนี้เลย เพื่อให้กระดาษติดกันนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ขั้นตอนนี้คุณผู้ชมจะใช้เป็นกาวสองหน้าเหมือนเดิมก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็รอให้กาวแห้งสักครู่ค่ะ นี่ค่ะ เมื่อกาวแห้งแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ พี่อ้อมก็จะตกแต่งความสวยงามโดยการติดงาช้างเข้าไปแบบนี้ค่ะ พี่อ้อมก็จะวาดด้วยกระดาษแข็งสีขาวนะคะ แล้วก็ทากาวแล้วก็ติดเข้าไปได้เลย เราจะติดที่ข้างๆงวงตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ กะระยะให้พอสวยงามแบบนี้เลย อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ โดยทั้งสองฝั่งเราก็เว้นระยะห่างให้พอดีกันนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ นี่ค่ะ เมื่อได้งาแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการติดตาเข้าไปค่ะ พี่อ้อมก็จะใช้กระดาษสีขาวตัดเป็นวงกลมนะคะ แล้วใช้ตัวเมจิกวาดเป็นตาสีดำด้านในค่ะ แล้วก็ติดเข้าไปแบบนี้เลย นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพลิกด้านหน้าลงไปแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้เป็นปากกานะคะ ทำการม้วนงวงขึ้นมาแบบนี้เลย นี่นะคะ ม้วนขึ้นมาแบบนี้เลย นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็พลิกมาด้านเดิมค่ะ และพี่อ้อมก็จะวาดตกแต่งความสวยงามอีกเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ขีดเป็นเส้นแบบนี้เลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่อ้อมจะวาดตกแต่งทรงผมให้น้องช้างของเราอีกเล็กน้อยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะคะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ